เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาคำว่า Nepo Baby กลายเป็นคำที่เราได้ยินผ่านหูกันบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นในโซเชียลมีเดีย บทความข่าวบันเทิง หรือแม้แต่ในการสนทนากับเพื่อนๆ โดยเฉพาะเมื่อพูดถึงเซเลบดารา หรือแม้แต่นักธุรกิจและนักการเมืองที่เป็นลูกหลานของคนดัง และประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วจนน่าประหลาดใจ แต่จริงๆ แล้ว Nepo Baby คืออะไร และทำไมคำคำนี้ถึงกลายเป็นประเด็นร้อนในสังคมปัจจุบัน พวกเขาโดนต่อว่าเพราะว่าคนอื่นอิจฉา หรือการเติบโตของ Nepo Baby สะท้อนปัญหาที่ลึกซึ้งกว่านั้น BIZVIEW BLING ชวนทุกคนมาคุยกัน ว่าการเกิดเป็นคนที่เป็น Nepo Baby นั้นเป็นพรหรือว่าคำสาปกันแน่ อันดับแรกเรามาเริ่มกันที่ที่มาของคำนี้กันก่อน Nepo Baby มาจากคำว่า Nepotism ซึ่งมีรากศัพท์มาจากภาษาละตินคำว่า nepos แปลว่าหลานหรือญาติ Nepotism ก็เลยหมายถึงการใช้อำนาจหรือตำแหน่งหน้าที่ เพื่อช่วยเหลือเอาญาติพี่น้องหรือว่าพรรคพวกให้ได้งาน ได้โอกาสหรือได้ผลประโยชน์ต่างๆ โดยที่ไม่คำนึงถึงความสามารถหรือคุณสมบัติของคนคนนั้นเป็นหลัก นี่ก็เลยเป็นที่มาของคำว่า nepotism baby ที่แปลเป็นไทยง่ายๆ ก็คือเด็กเส้นนั่นเอง และภายหลังคำว่า nepotism ก็ถูกย่อเหลือแค่ nepo baby นั่นเองค่ะ จริงๆ แล้วกรณีของ nepo baby เนี่ยเจอได้ในหลาย ๆ วงการ แต่วงการที่ประเด็นนี้มักจะถูกพูดถึงอยู่บ่อย ๆ ก็คือวงการธุรกิจ การเมือง แล้วก็วงการบันเทิง วงการบันเทิงอาจจะเป็นพื้นที่ที่ nepotism เห็นได้ชัดที่สุด เพราะว่า connection แล้วก็ชื่อเสียงมีความสำคัญอย่างมาก การรู้จักผู้กำกับโปรดิวเซอร์หรือว่าเอเจนต์ที่ถูกคน สามารถเปิดประตูโอกาสได้มากกว่าการไปออดิชั่นทั่วไป เราก็เลยจะเห็นลูกหรือว่าหลานของดาราดัง นักร้องแห่งยุค หรือว่าผู้กำกับภาพยนตร์ตัวท็อป ได้รับบทหลักในหนังบล็อกบัสเตอร์หรือว่าเซ็นสัญญากับค่ายเพลงใหญ่ง่ายกว่าคนทั่วไปมาก อย่าง Jaden Smith ลูกของ will smith ที่ได้เดบิวต์ในฐานะนักแสดงครั้งแรก กับการรับบทนำในภาพยนตร์เข้าชิงออสการ์และ Golden Globe อย่าง The Pursuit of Happiness โดยรับบทเป็นลูกชายของตัวเอกอย่าง Will Smith พ่อของเขาเอง Lily Rose Depp ลูกสาวของ Johnny Depp และ Vanessa Paradis นักร้องนักแสดงและนางแบบชาวฝรั่งเศส เอาเข้าจริงก็คือ เธอเองก็ผ่านการออดิชั่นและฝึกฝนด้วยความพยายามและฝีมือของเธอเอง แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เช่นกัน ว่าการเป็นลูกของพ่อแม่ที่มีชื่อเสียงทั้งคู่ ก็เป็นส่วนช่วยและคะแนนบวกในชีวิตการงานของเธอไม่น้อย โดยเฉพาะในวงการนางแบบที่เธอได้รับเสียงวิจารณ์จากการเป็นนางแบบที่สูงเพียง 165 เซนติเมตร นอกจากดาราหน้ากล้องแล้ว Nepotism ยังลามไปถึงคนเบื้องหลังด้วย แน่นอนว่าหนึ่งในครอบครัวที่มีอิทธิพลมากที่สุดในวงการบันเทิง คือครอบครัวคอปโปลาของผู้กำกับ francis ford coppola เขาสร้างชื่อจากการกำกับและร่วมเขียนบทภาพยนตร์เรื่อง The Godfather และการเติบโตในครอบครัวคนทำหนัง ก็เป็นทั้งการบ่มเพาะ แล้วก็กรุยทางให้กับโซเฟียคอปโปลาลูกสาวของเขาที่ตอนนี้กลายเป็นผู้กำกับดัง Nepotism เนี่ยไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในวงการบันเทิงเท่านั้น แต่ในโลกธุรกิจเราก็จะได้เห็นการสืบทอดธุรกิจครอบครัว ที่ลูกๆได้เข้ามาดำรงตำแหน่งสำคัญ โดยที่ไม่ต้องผ่านการแข่งขันกับคนนอก อย่างที่เกาหลีใต้เนี่ยก็มีครอบครัวแชบอลต่างๆ เช่นซัมซุงไปจนถึงอีกหลาย ๆ ครอบครัวในประเทศไทยด้วย การเมืองก็เป็นอีกหนึ่งเวทีที่ nepotism แสดงตัวได้อย่างชัดเจน ตั้งแต่ตระกูลอย่างเคนเนดี บุช แล้วก็คลินตันในอเมริกา ไปจนถึงตระกูลนักการเมืองและการปกครองในหลาย ๆ ประเทศทั่วโลก ในอเมริกาเราเห็นตัวอย่างที่ชัดเจนจากตระกูลบุชที่มีทั้งพ่อและลูกขึ้นดำรงตำแหน่งประธานาธิบดี หรือในตระกูลคลินตันที่ฮิลลารีคลินตันสามารถสร้างอาชีพการเมืองของตัวเอง ส่วนหนึ่งเพราะชื่อเสียงของบิลคลินตันด้วย ในฝั่งเอเชีย สิงคโปร์ก็มีลีเซียนลุง ลูกชายของลีกวนยู ผู้ก่อตั้งและนายกรัฐมนตรีคนแรกของสิงคโปร์ที่ได้ขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 3 ขณะที่ในฟิลิปปินส์เราก็ได้เห็นบองบองมาร์กอส ลูกชายของอดีตเผด็จการเฟอร์ดินานด์มาร์กอสกลับมามีบทบาทสำคัญในการเมืองในฐานะประธานาธิบดี แต่ตัวอย่างที่สุดโต่งที่สุดของ nepotism ทางการเมืองก็คงหนีไม่พ้นเกาหลีเหนือ ที่ระบบการปกครองแบบสืบทอดทางสายเลือดถูกตั้งเป็นรากฐานของประเทศ ตั้งแต่คิมอิลซุง ผู้ก่อตั้งประเทศ สืบทอดอำนาจให้กับคิมจองอิลลูกชาย และต่อมาคิมจองอึนหลานชายก็ขึ้นสู่อำนาจตั้งแต่อายุยังไม่ถึง 30 ปี โดยทุกวันนี้เขาก็ยังครองใจประชาชนเกาหลีเหนือ ด้วยคะแนนเสียง 100%ในการเลือกตั้งในปี 2014 และทำคะแนนสูงต่อเนื่องในปี 2019 กับบัตรเลือกตั้งที่มีเพียงหนึ่งชื่อให้เลือก ในจีน แม้จะเป็นระบบคอมมิวนิสต์ที่เน้นความเท่าเทียม แต่ก็มี Princeling หรือว่าไทจื่อตัง ซึ่งก็คือลูกหลานของผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์จีนระดับสูงในยุคก่อนการปฏิวัติวัฒนธรรม โดยสามารถแบ่งออกเป็น 2 ประเภทหลักก็คือ Princeling โดยสายเลือด ซึ่งก็คือลูกชายหรือว่าลูกสาวของเจ้าหน้าที่ระดับสูงในพรรคคอมมิวนิสต์ เช่น สีจิ้นผิง ผู้นำสูงสุดของประเทศจีนในปัจจุบัน ที่ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดี แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน เลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์จีน และประธานคณะกรรมาธิการทหารกลาง ก็เป็นลูกชายของสีจงซุน หนึ่งในผู้ก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์จีนและอดีตรองนายกรัฐมนตรี หรืออีกแบบหนึ่งก็คือ Princeling โดยการสมรสที่ลูกเขยหรือว่าสะใภ้ของเจ้าหน้าที่ก็สามารถขึ้นสู่อำนาจได้เหมือนกัน รวมถึงประเทศไทยที่เราเห็นการสืบทอดอิทธิพลทางการเมืองในหลายครอบครัว ทั้งในระดับท้องถิ่นและระดับชาติ ที่ลูกหลานของนักการเมืองรุ่นเก่า มักจะมีโอกาสได้รับการเสนอเป็นผู้สมัคร หรือว่าได้รับตำแหน่งสำคัญสำคัญต่างๆ ง่ายกว่าคนที่ไม่มีพื้นฐานทางการเมือง แม้ว่าจะมีการศึกษาหรือว่าประสบการณ์ที่ไม่แตกต่างกันมากก็ตาม สิ่งที่น่าสนใจคือในวงการการเมือง การมีนามสกุลที่คนจำได้กลายเป็นประโยชน์อย่างมากในการหาเสียง เพราะผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง มักจะเลือกชื่อที่คุ้นเคย แม้ว่าตัวผู้สมัครเองอาจจะไม่ได้มีนโยบายหรือว่าวิสัยทัศน์ที่โดดเด่นก็ตาม จากตัวอย่างที่ยกมาก็จะเห็นว่าไม่ว่าจะหันไปทางไหนประเทศอะไร เราก็จะได้เห็น nepotism อยู่เต็มไปหมด นี่เป็นเพราะว่า Nepo Baby ไม่ได้เป็นเพียงแค่ปัญหาสมัยใหม่ แต่เป็นพฤติกรรมที่ฝังรากลึกในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ ทั้งในแง่ชีววิทยา วัฒนธรรม ศาสนา และการเมือง เว็บไซต์ Britannica ได้ให้ข้อมูลไว้ว่า ในแง่หนึ่ง Nepotism อาจจะเป็นสิ่งที่จำเป็นทางชีววิทยาสำหรับสัตว์สังคมหลายชนิด รวมถึงมนุษย์ยุคแรกด้วย อย่างการคัดเลือกโดยธรรมชาติชนิดหนึ่งที่เรียกว่า kin selection ก็มีความคล้ายกับ nepotism เพราะเป็นการคัดเลือกโดยญาติที่สัตว์บางชนิดจะยอมเสียสละตนเอง เพื่อเพิ่มโอกาสการอยู่รอดทางพันธุกรรมของญาติพี่น้อง ซึ่งช่วยให้กลุ่มที่เกี่ยวพันทางสายเลือด มีแนวโน้มรอดชีวิตและสืบพันธุ์ได้มากขึ้น และในกรณีของมนุษย์ การสร้างพันธมิตรจากเครือญาติก็ช่วยส่งเสริมความผูกพันระหว่างรุ่น และเมื่อชุมชนและประชากรเติบโต ระบบการสืบสายเลือด จึงกลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการจัดการควบคุมและถ่ายทอดทรัพย์สิน ในมุมมองของศาสนา การบูชาบรรพบุรุษ และการให้ความสำคัญกับครอบครัวเป็นที่หนึ่ง ถือเป็นหัวใจสำคัญของศาสนาและปรัชญาของหลายลัทธิ และระบบการปกครองในสมัยโบราณ ก็มักจะมาพร้อมกับรูปแบบของการสืบทอดชนชั้นและบัลลังก์ทางสายเลือด เช่นในสังคมยุคกลางที่มีธรรมเนียมปฏิบัติก็คือ บิดาจะส่งต่ออาชีพและทรัพย์สินให้แก่บุตรชาย หรือการจะเป็นลูกมือ หรือศิษย์สกุลช่างแบบที่ฝรั่งเขาเรียกกันว่า apprentice ของบางสาขาอาชีพ ก็เป็นสิทธิ์ที่จะจำกัดไว้เฉพาะลูกของสมาชิกสมาคมช่าง หรือครอบครัวร่ำรวยเท่านั้น หรือแม้แต่ในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างศาสนา Nepotism ก็ยังแทรกตัวเข้าไปได้ ก่อนศตวรรษที่ 11 นักบวชยังสามารถแต่งงานแล้วก็มีลูกได้ และลูกๆก็จะได้รับทรัพย์สินและตำแหน่งในศาสนาจักรต่อจากพ่อ จนในช่วงศตวรรษที่ประมาณ 14 หรือ 15 ก็มีคำว่า nepotismo เกิดขึ้นมา เพื่ออธิบายพฤติกรรมคอร์รัปชันของพระสันตะปาปา ในการแต่งตั้งญาติผู้ชายให้ดำรงตำแหน่งสำคัญ เช่นพระคาร์ดินัล จนทำให้ตระกูลบอร์เจีย ซึ่งผลิตพระสันตะปาปาสององค์ และผู้นำทางการเมืองและศาสนามากมาย กลายเป็นตระกูลที่ทรงอำนาจในศตวรรษที่ 15-16 จนในปี 2020 ที่สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสทรงออกมาตรการเพื่อกำจัดการคอร์รัปชันในการจัดซื้อจัดจ้างของวาติกัน โดยห้ามมิให้ผู้ประเมินสัญญาในวาติกัน มีความเกี่ยวข้องทางสายเลือดถึงชั้นที่ 4 หรือมีความสัมพันธ์โดยการสมรสถึงชั้นที่ 2 กับผู้เข้าร่วมประมูล ส่วน nepotism ทางการเมืองก็มีหลักฐานที่ย้อนกลับไปไกลกว่านั้นอีก ถึงขั้นต้นกำเนิดของการเมืองเอเธนส์ในกรีกโบราณ โดยเพริคลีสรัฐบุรุษชื่อดังแห่งเอเธนส์ก็เป็นผู้สืบสายเลือดจากตระกูลการเมืองที่มีชื่อเสียง ส่วนในโรมันโบราณก็มี nepo baby ชื่อดัง เช่นออกุสตุส หรือที่หลายคนอาจจะคุ้นกับอีกชื่อก็คือออกเตเวียน ที่เป็นลูกบุญธรรมของจูเลียสซีซ่าร์ที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นจักรพรรดิองค์แรกของจักรวรรดิโรมัน หรือถ้ากลับมาที่การเมืองสมัยใหม่ หลายคนก็น่าจะรู้จักครอบครัวเคนเนดี ครอบครัวที่ให้กำเนิดนักการเมืองชื่อดังมากมาย และทำให้เกิดกฎหมายบ๊อบบี้เคนเนดีที่ห้ามเจ้าหน้าที่รัฐบาลกลาง จ้างญาติสนิทเข้ามาทำงานด้วย ซึ่งกฎหมายที่ว่านี้ได้เริ่มต้นใช้ในปี 1967 หลังจากเกิดเหตุการณ์ในปี 1961 เมื่อประธานาธิบดีสหรัฐในขณะนั้นอย่างจอห์น เอฟ. เคนเนดีแต่งตั้งโรเบิร์ต เอฟ. เคนเนดีน้องชายของเขา ให้ดำรงตำแหน่งอัยการสูงสุดของสหรัฐอเมริกา และยังมีกรณีอีกนับไม่ถ้วน ที่นักการเมืองได้ตำแหน่งเพราะว่าสายเลือด และความต้องการที่จะป้องกันอิทธิพลของตระกูลมากกว่าความสามารถ ในเมื่อมีรากฐานมาอย่างยาวนาน แน่นอนว่าการที่พ่อแม่จะอยากให้ลูกได้รับโอกาสที่ดีที่สุด หรือการที่เจ้าของบริษัทจะอยากให้ลูกมาสืบทอดกิจการนั้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ปัญหาจะเกิดขึ้นเมื่อระบบนี้ขัดแย้งกับหลักการความเท่าเทียม และการให้โอกาสตามความสามารถมากจนเกินไป คำวิจารณ์หลักที่มีต่อ Nepo Baby ก็คือ การที่พวกเขาได้รับโอกาสมากกว่าคนที่มีความสามารถ แต่ไม่มี back ที่ดีพอ การที่ตำแหน่งหรือว่าบทบาทสำคัญไปตกอยู่ที่ทายาทตระกูลดัง หมายความว่าคนที่มีความสามารถจริง แต่เกิดในครอบครัวธรรมดา อาจจะต้องทำงานหนักกว่าเป็น 10 เท่า เพื่อให้ได้โอกาสเดียวกัน แม้ว่าวาทกรรมยอดนิยมในหมู่ Nepo Baby ก็คือ ถึงเส้นสายจะเปิดประตูบานแรกให้กับพวกเขา แต่เส้นทางหลังจากนั้น พวกเขาต้องค้นหาและฟันฝ่าไปกับมันเอง แต่สำหรับอีกหลายคน เส้นทางกว่าจะเดินไปถึงหน้าประตูบานนั้นได้ อาจจะยาวไกลเกินกว่าจะเดินถึง บทความจาก The Guardian ระบุว่าสุดท้ายแล้วพลังเส้นสายของพ่อแม่ที่ดันลูก ไม่มีทางหยุดอยู่แค่การเปิดประตูสู่โอกาส เพราะว่าพลังความดังของพ่อแม่มักจะส่งแรงให้พวกเขาได้งานต่อ และถ้าเป็นไปได้ ก็ไม่มีใครกล้าไล่ลูกคนดังออก หรือปฏิบัติกับพวกเขาแบบไม่ยุติธรรมหรอก เหตุนี้ทำให้เด็กเส้นทั้งหลายได้เติบโตในหน้าที่การงานอย่างเต็มที่ และมาตรฐานหรือว่าเกณฑ์ก็อาจจะถูกปรับลดลง เพื่อให้ Nepo Baby ผ่านได้ และที่สำคัญที่สุดก็คือ พวกเขามีชีวิตที่เอื้อให้ได้ใช้เวลาเรียนรู้ และล้มได้บ่อยกว่าคนอื่น หรือบางคนก็ได้โอกาสครั้งที่ 2 3 4 ได้ต่อไปไม่รู้จบ และความมั่นใจที่หล่อหลอมจากการมีพ่อแม่เป็นคนดัง ก็อาจจะทำให้พวกเขากล้าทำในสิ่งที่เด็กใหม่บางคนไม่มีวันทำได้ เช่น dakota johnson ลูกสาวของนักแสดงอย่างดอนแล้วก็เมลานีกริฟฟิธที่กล้า shot feel เอเลน เดเจเนเรสกลางรายการแบบที่น้อยคนนักจะกล้าทำ ซึ่งก็ทำให้ดาโกต้าเนี่ยได้รับกระแสไปไม่น้อย ในขณะที่นักแสดงที่ไม่มี back อย่างนั้น อาจจะไม่กล้าแม้แต่จะคิด แต่จะแปลกอะไรที่ลูกคนดังสักคนจะได้โอกาสไป มันต่างกันตรงไหน ระหว่างเด็กสักคนกับลูกคนดังคนหนึ่งได้ตำแหน่งอะไรสักอย่าง บทความของ The Guardian ยังระบุด้วยว่ารายงานและการวิจัยหลายฉบับบอกว่าการเล่นพรรคเล่นพวกครั้งเดียว ก็สามารถแพร่กระจายไปทั้งบริษัท ความพึงพอใจในงานและผลิตภาพก็ร่วงลง คนเก่งลาออก คนอื่นก็เลิกแข่งขัน เพราะจะแข่งทำไม ในเมื่อทำแทบตายแต่เด็กเส้นก็ได้ทุกอย่างไปครอง อย่างไรก็ตาม การที่มีพ่อแม่มีชื่อเสียง ไม่ได้หมายความว่าลูกจะไม่มีความสามารถเสมอไป เพราะว่าหลาย ๆ คนที่เป็น Nepo Baby ก็มีของดีอยู่ในตัว และสร้างผลงานที่น่าชื่นชมให้เราเห็นมาแล้วมากมาย เช่นโซฟี คอปโปลา ลูกสาวของ francis ford coppola ที่ถึงแม้จะได้เปรียบคนอื่นจากความดังของพ่อ แต่ก็สร้างชื่อเสียงให้ตัวเอง ผ่านผลงานที่มีเอกลักษณ์ และได้รับการยอมรับในแง่ของฝีมือ จนได้รับรางวัลอันทรงเกียรติมากมาย หรือนิโคลัส เคจ นักแสดงมากฝีมือที่เป็นญาติในตระกูลคอปโปลา ที่ถึงแม้จะเริ่มแสดงภาพยนตร์ในหนังที่เป็นผลงานของคนในตระกูล แต่สุดท้ายเขาก็เลือกใช้นามสกุลอื่น แทนชื่อนามสกุลจริงอย่างนิโคลัส คิม คอปโปลา เพื่อสร้างชื่อให้กับตัวเอง แล้วจะให้ Nepo Baby ทำยังไง ในเมื่อพวกเขาเองก็ไม่ได้เลือกเกิดมาเป็นลูกของคนดัง มันแฟร์แล้วจริงหรือเปล่า ที่พวกเขาจะต้องโดนตราหน้าว่าเด็กเส้นไปตลอดชีวิตทั้งที่พวกเขาก็พยายามมากที่สุดแล้วเหมือนกัน หนึ่งในคำตอบของคำถามนี้ อาจจะพบได้จาก Nepo Baby ที่ได้รับการยอมรับอย่างเจมี่ลี เคอร์ติสที่เป็นทายาทคนดังอย่างโทนี่ เคอร์ติสและเจเน็ตลี เธอได้ใบเบิกทางจากความดังของพ่อแม่ แต่ไม่เคยออกมาโต้แย้งว่าความสำเร็จของเธอมาจากความพยายามของเธอเองล้วนๆ เธอยอมรับว่าเธอได้รับประโยชน์ต่างๆ จากการเป็นลูกสาวคนดัง แต่เธอเองก็พยายามพิสูจน์ตัวเองอย่างดีที่สุด จนทุกวันนี้เจมี่ลี เคอร์ติสก็ได้รับการยอมรับในด้านฝีมืออย่างเต็มภาคภูมิ ท้ายที่สุดแล้ว ข้อเท็จจริงก็คือ คนเราเกิดมาไม่เท่ากัน บางคนเกิดในครอบครัวที่ร่ำรวย มีการศึกษาดี มีเครือข่ายกว้างขวาง ขณะที่บางคนเกิดมาในสภาพแวดล้อมที่ขาดแคลน แต่สิ่งที่สังคมสามารถทำได้ คือการสร้างระบบที่ให้โอกาสกับคนที่มีความสามารถ มีระบบการคัดเลือกที่โปร่งใส และลดอคติที่มาจากพื้นฐานครอบครัว หลายบริษัทใช้ระบบการคัดเลือกพนักงานด้วย blind recruitment อย่าง Deloitte หนึ่งใน 4 บริษัทตรวจสอบบัญชีและที่ปรึกษาที่ใหญ่ที่สุดในโลก ก็ได้นำ blind recruitment หรือแนวทางการสรรหาบุคลากรแบบปิดบังข้อมูลมาใช้ เพื่อลดอคติที่ผู้คัดเลือกอาจจะมีโดยไม่รู้ตัวในกระบวนการจ้างงาน โดยพวกเขาจะลบชื่อ เพศ และข้อมูลระบุตัวตนอื่น ๆ ของผู้สมัครออกจากเรซูเม่เพื่อให้การตัดสินใจจ้างงานขึ้นอยู่กับคุณสมบัติและประสบการณ์เพียงอย่างเดียว แนวทางนี้ส่งผลให้เกิดการจ้างงานที่หลากหลายมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด อย่างสำนักงาน Deloitte ในสหราชอาณาจักรก็มีสัดส่วนการจ้างงานผู้หญิงเพิ่มขึ้น 33%และสัดส่วนการจ้างกลุ่มชาติพันธุ์ที่เป็นคนส่วนน้อย หรือว่า ethnic minority เพิ่มขึ้น 20%ภายใน 2 ปี หลังจากนำการสรรหาบุคลากรแบบปิดบังข้อมูลมาใช้ Nepo Baby อาจจะมีอยู่ต่อไป แต่สิ่งที่สำคัญคือการสร้างสังคมที่ความสามารถมีน้ำหนักมากกว่าความสัมพันธ์ และการที่คนที่ได้รับโอกาสจากครอบครัว ใช้โอกาสนั้นอย่างมีความรับผิดชอบ แม้ว่าเราจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความจริงที่ว่าคนเราเกิดมาไม่เท่ากัน แต่เราสามารถสร้างระบบที่ให้โอกาสกับทุกคนได้อย่างยุติธรรมมากขึ้น